พี่น้องรู้จักพม่ารามันไหมครับ
ให้พวกพม่ารามันเนี่ยมึงจะมาเคลื่อนไหวเกี่ยวทางการเมืองไม่ได้
ในสมัย กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ประเทศไทยยังไม่เกิดนะครับ
อันนี้ประเทศไทยนะครับ
ยังไม่มีประเทศไทยนะครับ เมื่อเราพูดถึงโยเดีย หรือพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบันเนี่ย ก็จะต้องนึกถึงพม่ารามัน ซึ่งก็ไม่ใช่ประเทศพม่าในปัจจุบันนะครับ แต่เป็นการพูดถึงชนชาติที่มีกลุ่มพม่ากับกลุ่มมอญจึงรวมกันเป็นกลุ่มพม่ารามัน แต่พี่น้องทราบไหมครับว่า พระมหาเถรคันชอง ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่สำคัญในประวัติศาสตร์ อยุธยา และ ได้ร่ำเรียนกันมาใน ปัจจุบันนี้ว่า เป็นผู้ที่มีความสำคัญ ต่อ พื้นฐานของไทย
ไม่ใช่ประเทศพม่า
เนื่องจากเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ถ้าอยากจะเคลื่อนไหวทางพม่าให้มึงไปเคลื่อนที่ประเทศมึง
เพราะฉะนั้นการที่เราต่อต้านพม่ารามัน แปลว่าคนนั้นไม่ได้เข้าใจพื้นฐานของประวัติศาสตร์ชาติไทยว่า คำว่ารามันหรือชนชาติมอญ ก็มีส่วนที่สำคัญ มากกว่าคนที่พูดเสียอีก
เราได้ รับหนังสือ จาก ทางหน่วยงานนะครับบอกว่าวีระแสงทองเนี่ยจะมายื่นหนังสือที่ ยู เอ็น
ส่วนพื้นที่ที่เป็น ยู เอ็น นั้นถ้าเราเข้าใจกฎหมายหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง ทางด้านการเมืองที่สำคัญ ของระดับนานาอารยประเทศ ประเทศไทยเคยมีผู้ที่มีความสำคัญจนกระทั่งได้เข้าไปสู่กระบวนการคัดสรรหรือได้รับการแต่งตั้ง ในองค์การระหว่างประเทศมากมาย และประเทศไทยก็เป็นจุดหนึ่ง ที่เป็นศูนย์กลาง ของโลกโดยมีสำนักงานที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นสิทธิในการชุมนุมของประชาคมโลกจึงมี
มึงรู้จักนักสู้บางระจันหรือเปล่า
ส่วนนักสู้บางระจันเนี่ย เขาไม่ได้ปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับตอนนั้นยังไม่มีแผ่นดินไทยนะครับ แต่ว่าเขาปกป้องบ้านบางระจัน เขาปกป้องบ้านเกิดที่เขาอยู่อาศัยของเขาเอง
การศึกษาเขาไม่ถึง
ถ้าไม่รู้จริงไปเรียนหนังสือก่อนนะน้อง
รู้แล้วนะครับว่ามันยื่นไปแล้ว
คนที่จะไปยื่นหนังสือนั้นได้ยื่นไปแล้วไม่ใช่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้ว
ซึ่งวันนี้ตรงวันเสาร์
แต่พวกคุณก็ยังจัดการชุมนุม
ถ้าวีระแสงทองมานะครับ
ด้วยหวังว่าเขาจะเดินทางมา
ว่ามันมาวันนี้นะครับ วันนี้พม่ากับไทยจะได้รู้กัน
สติครับคิดให้ดีว่าเขามาแล้วเนี่ยเขาจะมาอีกทำไม
รอไอ้วีระแสงทอง ถ้ามันไม่มาก็ไม่เป็นไร
ถามว่าคุณจัดอีเวนต์แบบนี้เนี่ยประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประชาชนคืออะไร
อันพวกนี้ที่มาก่อกวน
ไม่เห็นนะครับ ผมเห็นแต่ ความเขลา ของกลุ่มผู้พูด
ดูคนของพวกมึงที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายโรฮิงญาฆ่าเด็กแปดขวบ อุ้มผางปาระเบิดใส่ มึงไปดูที่ภูเก็ตอุ้มเด็กผู้หญิงจะไปข่มขืน
สมุทรปราการ สมุทรปราการบีบคอ
สมุทรปราการเนี่ยไอ้โรฮิงญา
บีบคอ
คำถามคือพวกมึงอะอยู่ไหน
เรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่า ได้มีการดำเนินการตามกฎหมายตามขั้นตอนไปแล้วไม่ใช่เหตุที่จะลุกขึ้นมาชุมนุมเพื่อต่อต้านพม่าที่ทำความดี
เคลื่อนไหวทางการเมืองของพม่าในเมืองไทย
เพราะถ้าหากคุณมีสิทธิ์ในการชุมนุม มีสิทธิ์ในการพักค้างอ้างแรมโดยใช้งบประมาณของรัฐ พวกเขาเหล่านั้นในฐานะที่เป็นประชาคมโลกก็มีสิทธิ์ที่จะร้องหรือยื่นหนังสือต่อสหประชาชาติที่มีอำนาจโดยบริบูรณ์
เจ้าหน้าที่รัฐปล่อยมันจนเกินไป
ถ้าไม่รู้เรื่องอย่าพูดมากครับ